สวัสดีสวีดัสครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ได้เมนูมานำเสนออีกแล้วพี่น้อง นี่ ก่อนอื่นก็ตำพริกก่อนพี่น้อง ลงกระทะเลยพี่น้อง นี่ พริกแห้งตำมาหมาดๆ ลงกระทะ คั่วให้หอมก่อนพี่น้อง กลิ่นนี่สุดยอด นี่ แล้วก็ใส่หมูลงไป ปรุงมาเรียบร้อยแล้ว ใส่แบบเน้นๆ แบบนี้แหละพี่น้อง ง่ายดี กระชับเวลาดีพี่น้อง แบบนี้แหละง่าย เบิ่ง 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 โอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ หอมแล้วพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็ผัดให้สุกไปก่อน พอจะแห้งจักหน่อยเติมน้ำไป พอให้กลุกกลิกพี่น้อง แล้วก็คั่วต่อไป ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง นี่ก็ใส่มะเขือคืนลงไป อีกจักหน่อย
ศิลปะ
รู้หรือยังพี่น้องว่าเมนูหยังมื้อนี้ นี่ ผัดมะเขือใส่ใบกะเพราพี่น้อง โอ้ย แซ่บ ดู ดู เบิ่งสีสัน จัดจ้าน เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้อง เอาใส่ใบกะเพราลงไป แซ่บ รับรองแซ่บ หอมแล้วพี่น้อง รับรองว่าสุดยอดพี่น้องเอ้ย มา มา มาทานนำกันพี่น้อง มา มา ตักข้าวสวยรอเลยพี่น้องเอ้ย รับรองแซ่บ นี่ นี่ เบิ่งพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง มา มาทานนำกันพี่น้อง ตักข้าวมา นี่ ราดข้าวสวยไปเลยพี่น้อง แบบนี้ ฉ่ำๆ แบบนี้เลยพี่น้อง เบิ่ง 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 ว้าว เป็นตาแซ่บแฮงเลย ไปพี่น้อง รับรองหมดหม้อข้าว มาแซ่บๆ กับบองดนเด้อพี่น้อง นี่ เสร็จแล้วขึ้นโต๊ะเลยพี่น้อง มา มาชิมกัน โอ้ย หอมมากพี่น้อง ดู ดู เบิ่ง จัดคำหนึ่งไป แซ่บหลายพี่น้อง สุด กลมกล่อมมากพี่น้อง จัดจ้านดีมาก เอาสักคำ รับรองแซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลายพี่น้อง มา มาทานนำกันเด้อพี่น้อง ไปลองทำดูพี่น้อง ผัดมะเขือใส่ใบกะเพรา รับรองแซ่บหลายพี่น้อง สวัสดีครับ จุกะบาด